นี้นะฮะก็เป็น อีกตอนหนึ่งนะครับที่ เราจะมาเยือนร้านอาหารในตำนานอีกหนึ่งร้านนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่า ผมเนี่ยไม่ได้ไปที่ไหนไกลนะแล้วก็ยังอยู่ใน ระแวกอำเภอบ่อทองอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในอำเภอบ่อทองนะอำเภอบ้านเกิดของผมเองที่เดิมนะครับยังไม่ได้ไปไกลจากนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าที่บ่อทองเนี่ยก็คือมีร้านอาหารที่อยากจะพูดถึงเนี่ยอีกหลายร้านเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ในตอนนี้เนี่ยสำหรับวันนี้เลยก็ถือว่าเป็นตอนที่ค่อนข้างที่จะ พิเศษอยู่พอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าที่นี่เนี่ยถ้าจะพูดถึงร้านข้าวหมูกรอบหมูแดง ในตำนานเลยอยู่มาอย่างยาวนานเลยของบ่อทอง ก็ต้องร้านนี้เลยนะที่อยู่มาอย่างยาวนาน40กว่าปี ร้านนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะ แล้วก็ตบด้วยของหวานเป็นอะไรเดี๋ยวพาไปดูพร้อมกันเลยในวันนี้ และนี่ก็คือร้านข้าวหมูแดงในตำนานนะเจ๊คิ้มข้าวหมูแดงเดี๋ยววันนี้ผมจะสั่งเป็น ข้าวหมูกรอบบวกหมูแดงแบบพิเศษเลยนะ เดี๋ยวผมขอเป็นข้าวหมูกรอบบวกหมูแดงพิเศษครับนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเนี่ย จะน่าทานแค่ไหนนะเดี๋ยวไปดูกัน ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่นะครับ
ปี26อะค่ะ
เปิดมา
อืม
2526 2526 42 ปี 42 ปี สมัยนั้นเนี่ยที่บ่อทองเนี่ยเขามีร้าน ข้าวหมูแดงอะไรบ้างไหมครับหรือว่าตอนสมัยนั้นนี่ยังไม่มีเลย
มีเหมือนกันอยู่
มีเหมือนกัน
ร้านข้าวหมูแดงแปะเขาเรียกแป๊ะหมูแดงอยู่ตรงนู้นนะคะ
อ๋อ แต่ว่าที่นี่ก็คือส่วนใหญ่นี่ถ้าพูดถึงข้าวหมูแดงก็จะนึกถึงร้านนี้กันส่วนใหญ่เนาะ ครับ <laughs> พี่ก็จะเกินๆหน่อย <laughs> นอกจากข้าว หมูกรอบหมูแดงแล้วพี่มีอะไรอีกครับที่นี่
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
ก๋วยเตี๋ยวน้ำ
พอนี่ไงมีป้ายเลยมีป้าย ก๋วยเตี๋ยว มีเย็นตาโฟมีเกาเหลา
เย็นตาโฟเกี๊ยวหมู
แต่ว่าแต่ก่อนนี่ก็คือจะเป็นเมนูหลักๆก็จะเป็นข้าวหมูแดง
หมูแดง
โอ้ นี่นะ อันนี้ก็คือ เป็นเจ้าที่อยู่มานานมากนะแล้วก็ ส่วนใหญ่ ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าข้าวหมูแดงเนี่ยก็จะต้องร้านนี้ นะเดี๋ยวไปชิมกันว่า จะเป็นยังไง นี่นะหน้าตา ประมาณนี้ สวยๆงามๆ การกินข้าวหมูแดงที่ถูกต้องนะมันจะต้องมีการ ใส่ ซีอิ๊วดำ ลงไปแบบนี้ หวานหอมเพื่อความหวานหอม และเพิ่มความแซ่บ จะต้องใส่น้ำปลาพริกนะ นี่ก็คือซาวลง พริกลงไป นี่ ถ้ากินข้าวหมูแดงไม่ แกล้มด้วยต้นหอมถือว่าผิด นี่นะคำแรกจัดไปเลย นี่เน้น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  เน้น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  การจะเปิดร้านอาหารแล้วอยู่มายัง ยาวนานเนี่ยผมพูดหลายครั้งแล้วว่ามันไม่ง่ายนะ มันไม่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะอยู่ได้ยืนยาวนานแบบนี้เนี่ย สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของรสชาติ ทุกครั้งที่ผมมากินที่เนี่ยแล้วผมถ่ายรูปลงอะไรอย่างเงี้ย มันชอบแบบว่ามี บรรดาเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะว่าที่นี่คืออร่อยจริง ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาลงไปก็จะเป็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้อะถ้าไม่มาถ่ายคือสำหรับผมถือว่าผิด สำหรับที่นี่อะนะ ยังไงก็ต้องมา แดงกลับบ้านอีกที่นึงครับแต่ว่าเป็นธรรมดาครับ พี่เขาจะให้ พี่เขาจะขอบคุณให้ขนมฟรีมาถุงนึง ร้านเนี่ยผมบอกเลยว่าดัง ร้านเนี่ยดังอยู่แล้วนะ เนี่ย มีลูกค้ามาอีกแล้ว นี่ขนาดตอนนี้เนี่ย บ่ายโมงจะครึ่งแล้วนะ ได้เวลาจ่าย ค่าเสียหายกัน ที่นี่จะเป็นระบบเงินสดแล้วไม่ก็จะเป็นโอนเงินนะครับจะไม่ได้มีสแกนนะ แต่ว่าก็จะมีเป็นเลขบัญชีโอนเงินให้นะครับ เรียบร้อยจ้า
ที่อื่นข้างนอกก็มาเรื่อย
อะไรนะครับ
คนข้างนอกมากินกันเรื่อย
โอ้โห
เสา
เดี๋ยวนี้คนข้างนอกเข้ามาบ่อทองเยอะ
ใช่
มาเที่ยวเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยแหละ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมพูดบ่อยมากเลยก็คือ ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนักแคมป์ สาย biker อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาเที่ยวบ่อทอง ค่อนข้างที่จะบ่อย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ อยากจะให้ลองดูนะโดยเฉพาะ ร้านเก่าแก่นะครับโดยเป็น อะไรที่ผมอยากจะให้ลองชิมดูว่าทำไมเขาถึงอยู่มาได้อย่างยาวนานแบบนี้นะ ร้านข้าวหมูแดงนะครับเจ๊คิมข้าวหมูแดงมาลองดูนะ สักครั้งคุณจะไม่ผิดหวัง อันนี้ก็ฝากไว้นะอยู่ตลาดบ่อทองหาไม่ยากเลยอยู่ตรงข้ามกับธนาคารกสิกรไทย นี่ อยู่ตรงข้ามกับธนาคารกสิกรไทยเลย นะ โอเค แล้วต่อไปก็คือต้องตบด้วยของหวานของหวานในที่นี้ก็คือกล้วยแขกที่อยู่ ติดกับร้านข้าวเจ๊ร้านเจ๊คิมข้าวหมูแดงเลยนี่ ร้านกล้วยแขก หนึ่งในร้านที่อยู่มาอย่างยาวนาน เดี๋ยวไปสั่งกลับบ้านสัก30 บาท ครับ กล้วยทอด30 บาทครับ นี่นะ ร้านนี้นะ เป็นร้านกล้วยแขกที่อยู่มานานมากนะครับ อันนี้คือขายกล้วยแขกมากี่ปีแล้วอะครับ
น่าจะ มากกว่า30
น่า ไม่แปลก โอ้ผมจำได้ รู้สึกจำความได้ก็เห็นแล้ว จะบอกว่าร้านนี้นะขายดีมากนะฮะ ร้านนี้คือขายดีมากเพราะฉะนั้นแล้ว มีบางครั้งที่ผมมาแล้วก็คือหมดแล้วเดี๋ยวสแกนนะ จัดไปอีก30 บาทกลับบ้าน คือจริงๆก็อิ่มแล้วอะแต่ว่า ถ้าไม่สั่ง ก็รู้สึกว่ามันจะต้องผิดอีกมันต้องสั่ง กิน ของคาวแล้วมันต้องตบด้วยของหวาน นี่นะ เป็นสองร้านเนี่ยจะเป็นหนึ่ง เป็นสองร้านที่ อยู่มา30-40 ปีนะ ต้องใช้คำว่ากว่าด้วย30 กว่าปี40 กว่าปีเป็นหนึ่งในร้านในตำนานของบ่อทองนะอยู่มานานมากนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ถ้า ไม่หิวข้าวแวะซื้อกล้วยทอดสักนิด ไม่ผิดหวังหรือถ้าหิว ข้าวหมูแดงหมูกรอบก่อนแล้วหิ้วกล้วยทอดกลับไปด้วย ไม่ผิดหวังแน่นอน นะแล้วก็ EP ต่อไป ตอนต่อไปจะไปที่ไหนก็เมื่อกี้แง้มๆมาไว้แล้วว่าเป็นร้านในตำนานที่ อยู่นอกบ่อทองนะครับแง้มๆไว้นิดนึงว่าอยู่อำเภอหนองใหญ่ นะอยู่อำเภอหนองใหญ่เป็นร้านที่ โอ้โห ดังนะถือว่าดังแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไม่บอกละกันแล้วก็ฝากติดตามตอนต่อไปของรายการอิ่มด้วยละกันโอเค นี่คือผู้ที่ทอดทิ้งผม
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ ข้าวหมูกรอบหมูแดงแบบธรรมดา แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เกาเหลาพี่เขาทำมาให้ฟรี เขาแถมให้เลย
เอาจริงเหรอ
ก็คือพี่เขาขอบคุณที่แบบไปโปรโมทร้านเขาแต่ว่า จะพูดอย่างนั้นผมก็รู้สึกอายว่าช่องผมไม่ได้ดังแต่ว่าช่องพี่เขาไม่ใช่ช่องร้านของพี่เขาอะคืออยู่มาอย่างยาวนานแล้วก็คนบ่อทองอะรู้จักดีอยู่แล้วแต่ว่าเป็นความผิดของไอ้น้องผมเองที่ว่ามันไม่เคยกินเพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้คือสิ่งที่จะคารวะต่อร้านพี่เขานะคือต้องได้ชิม
อืมขอบคุณมาก
อันนี้ ของถึงมือน้องคุณน้องเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณนะคะ จะทานให้อร่อย
โอเค EP ต่อไปฝากติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันครับผม